สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่หอแล้วค่ะที่สุราษฎร์ธานีค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่การเมืองกำลังร้อนแรงแต่ก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจประเด็นนั้นก็คือบุญคุณพ่อแม่เราต้องทดแทนไหมคืออย่างนี้ค่ะแต่ละบ้านน่ะเลี้ยงลูกมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่เขาพูดอะไรแบบนี้ออกมาได้ว่าเอ่อเช่นพ่อแม่เนี่ยไม่ได้มีบุญคุณกับเราเลยท่านทำให้เราเกิดมาก็ต้องเลี้ยงเราให้ดีสิหรือว่าอะไรต่างๆแนวเนี้ยเราไม่รู้นะคะว่าสภาพแต่ละบ้านเนี่ยเป็นยังไงแต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าเราเองเนี่ยเคยคิดอะไรแบบนี้ออกไปด้วยและเคยพูดอะไรแบบนี้ด้วยตอนที่โมโหแต่คำพูดเหล่านี้นะคะเป็นคำพูดที่แบบพอมีจิตสำนึกแล้วเนี่ยรู้เลยว่ามันแย่มากๆเพราะว่าในวันที่เราจะต้องไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วก็เหลือแต่พ่อกับแม่นี่แหละค่ะที่อยู่กับเรามาตลอด